โอ้ หนักตึงเลยครับ โอ้ หยุด หยุด โอ้ คุณนะพี่น้อง โอ้ หนักตึงเลยครับ เดี๋ยว อุ้ย บ่ขาด ครับผม มาอีก เป็นจังซี่ เสร็จแล้วครับ อยู่ล่างก็มีครับผม ผมตีหาตัวอยู่ลุ่มครับผม หลุดไปตัวหนึ่งครับ ปูหายหนึ่งตัว อุ้ย สามครับ ครับผม ติดใส่มี อุ้ย พี่น้อง บ่แม่นสาม สี่ครับผม สี่ตัวครับ นั่น ปลาขาวกั้งตัวหนึ่งครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่านครับ บ่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศครับ ครับ มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 17 ธันวาคม 2568 ครับ ครับ มื้อนี้พ่อเตกับพาลงห้วยลงฮ่องคือเก่าครับผม มาหาใส่ตุ้มปูตุ้มปลาคือเก่าครับ หมายกะบ้านหนองแปน ตำบลข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีเหมือนเดิมครับผม ห้วยเก่าครับ ใส่เทิงมื้อวานครับผม ลุ้นไปชมกับพ่อเต้ครับ เดินทางคนเดียวคือเก่าอีกครับผม สิโชคสิหมานบ่ครับผม ลุ้นนำกันครับ ครับผม ห้วยฮ่องที่พ่อเต้มาใส่มื้อนี้ครับผม กะเทิงหม่องมื้อวานนี่ครับ น้ำมันก็ขาดว่างแน่แล้วครับผม หม่องหน่อยหม่องหลายแล้วครับ แถวนี้เพิ่นสิเป็นแก้งครับผม หม่องพ่อเต้มาเปิดคลิปครับ พ่อเต้ก็สิใส่เบิ่งจักหลังสองหลังคือเก่าแล้วครับผม ใส่หลังแรกแหกหมานครับ พ่อเต้ก็ใส่เหยื่อมาแต่บ้านเลยครับผม เนี่ยก็โครงไก่คือเก่าครับผม ใส่หลังแรกแหกหมานครับ นี่แหละครับ เรียบร้อยครับผม ใส่บ่ยากครับ ใส่หลังที่สองครับ หลังที่สองตรงนี้ครับผม น้ำก็น้อยๆ นะครับ ปลาก็บ่เห็นแล่นพอโตเลยครับผม มาแล้วครับผม ใส่ครับ บัดนี้พร้อมเตะสิได้ใส่ครับผม บัดนี้ใส่ขึ้นไปเทิงพุ้นครับ ลุ้นตอนยามเลยครับผม ตอนนี้ก็ได้ใส่เรียบร้อยแล้วครับ สิไปพักผ่อนจักวางจักคราวแล้วครับผม ปลาก็บ่เห็นแล่นพอโตเลยครับ น้ำเพิ่นบ่หลายครับ น้ำก็ใสๆ ครับ แนมเห็นโตปลาแล่นครับ เพิ่นถ้ามันมีครับผม นี่พี่น้อง ปูครับผม อ้าว ปูครับ พี่น้องเห็นบ่ครับผม ปูเพิ่นนี่จั่งใดสิเอาได้ครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ ครับผม ปูตามครับ งมเอาได้บ่เนาะพี่น้อง น้ำก็เลิกเติบครับ ตัวใหญ่เติบอยู่ครับผม ตอนนี้ก็ผ่านมา 40 นาทีพี่น้อง ผมเตก็สิพาไปยามตุ้มครับ ได้เวลาแล้วครับผม นั่งอยู่คนเดียวคือจั่งโดนโดนพี่น้อง <laughs> แต่คันแม่ผมเตรียมมานำเลย ได้อยู่โดนอยู่ครับผม มีหมู่คุยครับ แต่ว่าพอผมเตรียมมาคนเดียว คราวเดียวกะ <laughs> คือจั่งโดนมาสัตว์ครับ ลุ้นหลังแรกแหกหมานกันเลยครับผม ว่าสิโชคสิหมานบ่มื้อนี้ หลังแรกแหกหมาน อยู่ในโบกหินนี่แหละครับ แดดแจ่มคือเก่าครับ แนมไปคือมิดซีรีแหละครับผม มีจักโตเนาะ แต่ตุ่ม มีโตบ่มีกะยามเลยล่ะครับ อ้าว เห็นปูตามสองครับผม เกาะโครงไก่นี่ตัวหนึ่งครับ ลุ้นนำกันครับ โอ้ย พี่น้อง เป็นจังซี่ เสร็จแล้วครับ อยู่ล่างก็มีครับผม ผมตีหาตัวอยู่ลุ่มครับผม หลุดไปตัวหนึ่งครับ ปูหายหนึ่งตัว โอ้ย สามครับ ครับผม ติดใส่บิ๊กบิ๊กเลยครับ โอ้ย ตัวหนึ่งตกลงนี่ครับผม ไปทางไหนนอครับ ที่หลังแรกนำกันครับ ผมตีว่าละครับผม เห็นปลาแล่นพอโตครับ เอาดีแล้วครับผม มีปูแทนอยู่ครับ น้ำใสๆ ครับผม แนมบ่เห็นปลาพอโตเลย แต่ก็ไคก็ว่ามีปูครับ ปูนี่ต้องใส่ดนๆ พี่น้อง ใส่ข้ามคืนยิ่งดีครับ อ้าว สามตัววิกๆ เลยครับ ลุ้นต่อครับผม หลังที่สองครับ โอ้ มิดซีรีคือเก่าครับผม หลังที่สองกะมิด อ้าว ปูตัวนี้คืออยู่จังซั่น หลังที่สองครับผม อ้าว มีครับผม มีอยู่ครับ ปูตัวหนึ่งครับผม โอ้ บ่ยอมปล่อยเลยครับ <laughs> หลังละเล็กละน้อยแหละครับ เพราะว่าแถวนี้เพิ่นบ่เป็นวังครับผม เพิ่นเป็นหิน พร้อมเตหวังสิเอากะปูครับ แต่ก็มีห่างๆ ล่ะครับ ถืกน้อยๆ ก็เทนำกันคือเก่าล่ะครับผม ครับ ปูอยู่ครับ ตัวหนึ่งครับ อุ้ย <laughs> แนวตาบตุ่มพร้อมเตะสุดยอดเลยครับ สบมือกับปออยู่เด้อพี่น้อง เพิ่นได้คาบแล้วครับ อ้าปากค้างเลยแหละครับผม หลังใส่อยู่ในถ้ำเลิกๆ พุ้นครับผม หวังแถวปลาไหลก็บ่มีครับผม เนี่ยเบิ่งมิดซีรี ปลาไหลก็บ่มี มิดปูก็บ่เห็นเลยครับ ลุ้นครับผม อ้าว มีหนึ่งตัวครับ มีปูครับผม อ้าว ปูมีหนึ่งอยู่ครับ ไต่งอมๆ เลยครับผม ยามไวโพดครับผม ใส่ปู ผมเตนั่งอยู่ผู้เดียว <laughs> ขึ้นหน้าขึ้นหลังแล้วครับ อ้าว มาทางนี้ออกแล้วบาด หลังละโตกะถือว่าหมานแล้วครับ ฮอยพี่น้องมันก็ใส่ดูดูแถวนี้ครับ แต่ อุ้ย ออกบ่ได้ครับ แกะก่อนครับผม เรียบร้อย มาอีกหนึ่งโตครับ ลุ้นต่อครับ <laughs> หลังนี้ครับผม ซีรี บ่มีโตเลย อ้าว มีน้ำเดือดครับผม ปึ๊บ อ้าว หลังนี้ถืกปลาครับ โอ้ย พอโตครับผม แต่มีปลาครับ ปลาค่อกั้งสี่ห้าครับผม ค่อกั้งห้าโตครับ ไซส์มินิครับผม <laughs> อ้าว หลังนี้ถืกปลาครับ ปูหายครับ บ่มีครับผม ลุ้นต่อครับ ลุ้นหลังนี้นำกันครับ มีปูหนึ่งโตครับผม มีปลาซิวอยู่ครับ โอ้ย ปูตัวเดียวครับ กัดบ่ปล่อยเลยครับผม <laughs> กัดบ่ปล่อยเลย ตัวหนึ่งครับผม หลังนี้มีหนึ่งโตครับ ปล่อยไว้โดนบ่ได้ครับผม ตะเว็นบ่ท่าคือเก่าครับ ไป ออก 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 อึ๊บ นั่น ลุ้นต่อครับ มาลุ้นหลังนี้อีกครับผม อ้าว เห็นปูสอง สามครับ หลังนี้ปูสามครับผม พร้อมที่แนมเห็นครับ แต่ว่าปลานี่บ่มีครับผม เพราะว่าพร้อมแต่บ่เห็นรอยครับ อุ้ย พี่น้อง บ่แม่นสาม สี่ครับผม สี่โตครับ นั่น ปลาค่อกั้งตัวหนึ่งครับ ได้แล้วสี่ตัวเลยครับผม ถ้ามาใส่นำหินแนวนี้ก็หวังปูแล้วครับผม เพราะปลาเพิ่นก็บ่ค่อยมีครับ เพิ่นลงหนีเบิดแล้วครับผม ปลาเพิ่นลงไปลุ่มเบิดครับ นั่นก็สิเป็นปูนี่แหละครับ กับปลาค่อกั้งนะครับผม ปูนี่ก็สุดมันเลยครับ ไปปิ้งหรือว่าไปย่าง อุ้ย มันจวดๆ ครับ ลุ้นต่อครับ มาลุ้นอีกครับผม แถวนี้คันมี มีปูแล้วครับ โอ้ยครับ เสือกพร้อมเตะก็สีเลิกทบานนี่ เอาได้บ่น้อ <laughs> ปลาแถวนี้บ่ค่อยมีแล้วครับผม เพราะว่าเพิ่นเป็นหินครับ ปลาลงนี้เบิดแล้ว มาหาใส่ปูแล้วครับ คันมีก็มีปูครับผมนั่น พร้อมเตะแนมเห็นสามครับ น้องเห็นจักโตน้อ ลุ้นนำกันครับ มีจักโตครับผม ที่แน่ๆ ก็สามแล้วครับ อึบ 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 อุ้ย ไม้หัก ไม้หัก อึบ พี่น้อง จักโตแล้วครับ สาม ซ้ำเห็น อุ้ย สี่ บ่แม่นครับผม <laughs> สี่ปลาคอกั้งครับ หาปูสาม ปลาคอกั้งหนึ่งครับ ปูสามครับผม มีปลาคอกั้งนำพร้อมครับ พร้อมเตะก็เอาตุ่มขึ้นมาใส่แถวหินนี่ เอา หยังล่ะพี่น้อง คือออกไปทางนี้ <laughs> ขึ้นมาใส่แถวหินประมาณห้าหกเจ็ดหลังล่ะครับผม แถวหินครับ มาใส่หาปูครับผม หาปูตามครับ ปลาคอกั้งไปแล้ว แต่ว่าพร้อมเตะก็ใส่อยู่ทางลุ่มอยู่ครับ ใส่ปลาครับ ใส่ปลาก็ห้าหกหลังครับ ส่วนเทิงก็มาใส่ปูห้าหกหลังคือกันครับ หลังนี้มีปูจักโตเนาะครับผม ปลาบ่ได้ลุ้นหรอกครับ เพราะว่าใส่แถวหินครับผม นี่ก็มีปู อ้าว เห็นหนึ่งครับผม หนึ่งโตครับ อ้าว สอง โอ้ย สองปลาคอกั้ง โอ้ย ปูสองอยู่ครับผม <laughs> พร้อมตีกัน มั่วน้ำครับ ครับ สองครับผม บ่พลาดพอหลังครับ ปูครับผม ปลาจักสิเป็นจังไดล่ะครับ บ่ทันฮู้อยู่ครับผม ปูสองกั้งหนึ่งครับ ส่วนกั้งหนึ่งโตครับผม ยามปูนี่บ่สวดสาดเด้อพี่น้อง <laughs> บ่คือปลาครับ ตุ้มปูยังอีกอยู่หลังหนึ่งพี่น้อง ตุ้มปูครับ นอกนั้นจั่งพยายามตุ้มปลาครับ มาเบิ่งตุ้มปูหลังสุดท้ายพี่น้อง ตุ้มปูหลังสุดท้าย เป็นจั่งใดครับ มีพอโตบ่น้อง โอ้ มีครับผม สอง ครับ ปลาคอกั้งคือเก่าครับ ครับผม ปูครับ แถวลุ่มพ่อบอมเต๊ะใส่มันสิเป็นวังครับผม มันสิบ่เป็นหินแนวนี้ครับ มันก็อาจจะมีปลาอยู่ครับผม แถวนี้เป็นหิน เพิ่นก็สิมีปูแล้วครับ เพิ่นมักอยู่นำหินครับผม สองครับ ลุ้นตุ้มปลาครับบาดนี้ ว่าสิมีบ่ครับผม ย่างลงมาจากตุ้มใส่ปูก็ไกลเติบพี่น้อง อุ้ย ปลาพี่น้อง แล่นครับ เห็นบ่ครับผม ใกล้สิฮอดฝั่งตุ้มปลาแล้วครับ คือแล่นขึ้นมาเทิงเบิดน้อ ตุ้มปลาพ่อบอมเต๊ะก็ใส่อยู่นี่แหละครับผม แถวนี้เพิ่นสิหินบ่หลายครับ สิเป็นวังครับ ลุ้นหลังแรกแหกหมานนำกันครับ คือแล่นหลายๆ นี้เนาะบาดนี้ <laughs> มาเบิ่งตุ้มปลาหลังแรกแหกหมานครับ จักสิมีปูหรือมีปลาล่ะครับผม ได้ปูก็เอา ได้ปลาก็เอาครับ แต่แถวนี้พ่อบอมเต๊ะเห็นปลาครับผม เพราะว่าแถวนี้เพิ่นเป็นวัง แล่นหนีเบิดแล้วครับ ลุ้นครับผม มีสวดบ่ครับ ปลาครับ อ้าว มีน้ำเลือดครับผม ปลาครับ นี่คือตุ้มปลาครับผม แต่ว่ามีปูหนึ่งครับผม <laughs> เพิ่นมาจั่งได๋ล่ะปูนี่ เบิ่งแน่ปลาครับผม ใส่ปิ้งเลยครับ พี่น้อง เพราะว่าแถวนี้เพิ่นเป็นวังครับ ตุ้มปลาหลังแรกครับผม นี่กะหมานอยู่ครับ มีใส่ปิ้งครับผม แต่ก็ว่ามีปูตัวหนึ่งคือเก่าครับ นั่น ปลาหลังกอ <laughs> จักปลาขาว ปลาขาวอีหยังเนาะพี่น้อง ปลาขาวเกล็ดแข็งเพิ่นว่า หลังกะกอครับ ลุ้นต่อครับ ยังอยู่ห้าหกหลังครับผม ตุ้มปลาครับ ลุ้นหลังที่สองครับ ตุ้มปลาหลังที่สองครับผม ที่ลึก ตกน้ำ นู่นไกลๆ แฮงพี่น้อง ลงไปบ่ได้ น้ำเลิกครับ ลุ้นครับผม อ้าว บ่มีครับ หลังนี้ หลังนี้เกือบแห้วครับ นี่ครับผม แต่ก็บ่แห้วครับ แต่ว่าเกือบแห้ว <laughs> อ้าว หมกใหญ่ๆ อยู่ครับ ครับผม หมกผู้เดียวอิ่มครับ แถวนี้ปูเพิ่นก็สิบ่ค่อยมีปานใดครับผม เพราะว่าเพิ่นเป็นดินทรายครับ นี่ก็มีปลาแล้วครับ ปูก็ห่างๆ นะครับ นี่ล่ะพี่น้อง อุ้ย ลุ้นอีกครับผม มาลุ้นหลังนี้นำกันพี่น้อง ครับผม ลุ้นนำกันครับ มีสวดบ่ครับ อ้าว มีอยู่ครับ จะหลายปานใดบ่ฮู้ครับผม อึบ อุ้ย ชึบ อ้าว มีอยู่ครับผม ใส่หมกครับ ครับผม บ่แห้วครับ หมานคือเก่า ตุ้มปลาครับ ยามสองหลังค่อยมาเทครับผม พร้อมเทว่าใส่หกบ่แม่นพี่น้อง นับเบิ่งเห็นห้าหลังครับ <laughs> เพราะว่าแถวนี้มันเป็นวังครับผม มันสิบ่มีหินครับ เป็นวังน้ำเลิกครับ แถวนี้ ท่วมหัวก็มีครับ หลังนี้เป็นจังใด โอ้ย ลอยอยู่ทางนอกเบิดพี่น้อง บ่เข้าอีกแล้ว จะคือลอยอยู่เทิงเบิดละบาดนี้ นี่ครับ ลอยอยู่เทิงเบิดแล้วครับ ลุ้นครับผม โอ้ หนักตึงเลยครับ โอ้ย โอ้ย หยด หยด โอ้ คุณนะพี่น้อง โอ้ หนักตึงเลยครับ เดี๋ยว อุ้ย ปองขัด ขาดครับผม ตุ่มนี้ หมานอีกคือเก่าครับผม หลังนี้ ยังหลังสุดท้ายครับ อุ้ย มาใส่หลายๆ ยังไข่พี่น้อง <laughs> เกิดฮอดปูครับผม ปูเพิ่นใส่หลายหลังครับ ครับผม สองหลังครับ เทนำกันครับบาด ผม ปลากระใส่หมก กะปูกะหนีบเจ็บแล้วครับ หนีบพร้อมเตะจักเท่าไรเถื่อครับผม หนีบมาได้ก็ โอ้ย สุดยอดความเจ็บครับ ตุ่มปลากะห้าหลังแล้วครับผม บ่ พอผมเตะว่ามันหก มีอยู่ห้าหลังครับ เอา ลุ้นหลังสุดท้ายครับ พี่น้อง ปลาลอยแซวอยู่เด้ครับ บ่เข้าครับ ลุ้นหลังสุดท้ายครับผม โอ้ย มีทางนอก ทางใน ทางนอกก็มี ทางในก็มีแหละครับ ลุ้นครับผม อุ้ย ตุ่มพับ <laughs> โอ้ย ตุ่มพับพี่น้อง อึบ อุ้ย <laughs> ตุ่มพ่อบอมเตะคือเป็นแนวนี้ อุ้ย ออกแซวแล้วครับ ตุ่มพ่อบอมเตะคือเป็นแนวนี้แหละครับ พับเลยครับผม โอ้ย เทิงพับเทิงขาดบัดนี้ <laughs> ไงครับผม เกือบบ่ได้ที่ครับ ออกเบิดเลยครับผม ที่หลังสุดท้ายครับ ปลาสามตัวกับพับพี่น้องตุ่ม <laughs> โอ้ย งับกับโลดครับ เทิงขาดเทิงพับตุ่มหลังนี้ครับ ใส่ปิ้งตกออกเสยพี่น้อง เบิดแล้วครับผม สรุปผลงานยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ครับ เอาครับ ตอนนี้ก็ยามตุ่มเรียบร้อยแล้วครับผม ก็มาสรุปผลงานยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ครับ ครับผม ยอดได้ยอดหมานของพ่อบอมเต้มื้อนี้ครับ นี่ก็เป็นปลาครับ ส่วนในถุงแยงก็เป็นปูครับผม ปูก็ได้หลายเติบอยู่ครับ ปลาก็ได้เคิ่งกะต่าอยู่ครับผม ครับ มื้อนี้ก็มันๆ อยู่ครับผม หาอยากหากินครับ ตุ้มก็ขาดหลายพี่น้อง <laughs> พร้อมที่สิได้ออกตุ้มใหม่อยู่ครับผม มื้อนี้ก็มันๆ อยู่ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่านคือเก่าแล้วครับผม บ่ว่าอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมช่องบอมเต๊ะบ้านทุ่งครับ ครับ ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกกำลังแรงใจครับผม ครับ ขอฝากไว้อีกคลิปหนึ่งครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บอมเต๊ะในเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้แหละครับ ก็ไปลุ้นคลิปหน้าครับ ว่าสิไปทางใดไปหาหยังครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม